จื่อน้องอ้อนเจ้า ละปูนเจ้า เสริมจมูก semi open อยากมีสันเจ้าหันข้างแล้วก็แบบเป็นสันชัดค่ะ
ตอน อือหือตอนนี้ก็คือมันบ่ค่อยชัดเจนนี่กะ
เจ้า เกือบสองชั่วโมงค่ะโครงสร้างจมูกแต่ละคนมันบ่เหมือนกัน
เกือบสอง พื้นฐานกระดูกมีกี่ชิ้นนี่มันก็แบบต้องรู้ว่าอันไหนมันเปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแปลงน้อยเรื่องระยะสั้นระยะยาวเนาะ
สบายสบายเลย คือหมอออกแบบให้เลยค่ะ
แล้ว
ก็อยากให้แบบออกมาแบบสันชัดแล้วก็แบบปลอดภัยด้วยค่ะ
เป็นธรรมชาติดีกะ
เจ้า
ไปได้สูงมาก
บ่เจ็บเจ้า
โอเคหายตื่นเต้นหรือยัง
หายละค่ะ
หายแล้วเนาะ
ชิลๆค่ะสบาย
สบายสบายกะอ่า
บ่เจ็บเลยเจ้า นิดหน่อย นิดเดียว จี๊ดๆเจ้า หนึ่งค่ะ
ประมาณนึงเนาะมันมดครบเนี่ยกะ
เจ้า เจ้า
แล้วตอนเท้าหลังหูนี่มันเจ็บก่อ
บ่เจ็บเจ้า
ความเจ็บเหมือนกันไหมประมาณนั้นไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลย
นิดเดียว
มันจะมีแค่เสียงเนาะ
เจ้า
นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ไม่ได้เจ็บเนาะ
เจ้า บ่เจ็บเจ้า
เหมือนเจาหูไหม
เจาะหูเจ็บกว่าเจ็บ
ก็เจาหูเจ็บกว่าอีกเหรออ่า
เจ้าชอบค่ะ
ชอบเลยเนาะตอนนี้คือจมูกสูงขึ้นมาแล้วเนาะ
เจ้า เหมือนเจ้า
เหมือนที่ออกแบบไว้เลยเนาะ
เจ้า
อ่าโอเค